ฟังเทศสัตบุรุษอยู่แต่ว่าจิตวิญญาณมีกามอยู่ในสมองเพียบเลยนี่วิญญาณปุบปับปุบปับปุบปับโทสะพยาบาทเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันก็ฟังไม่รู้เรื่องกับข้าวยังทำไม่ทันเลยเงี้ยมันก็ฟังไม่รู้เรื่องมันอยู่จิตมันอยู่ตรงโน้นตรงนี้ตรงนี้ไม่หมดเหมือนพระครูบอกส่งกระแสจิตไปเดี๋ยวเราส่งกลับไปที่เดิมอะแต่ร่างกายอยู่ตรงนี้นะแต่กระแสจิตไปที่โน่นนะก็ไม่ได้ฟังไม่ concentrate ฟังกับสิ่งที่ไม่บริบูรณ์ในการฟังอะ
ถ้าคนเห็นธรรมะเป็นสำคัญขนาดนั้นเลยนะไฟจะไหม้บ้านไหม้ไปเราจะฟังธรรมเอาธรรมะนี่แหละรับรองว่าบรรลุจริงๆ
แล้วไม่ตัดใจมานั่งตัวแล้วอยู่บอกอยู่ปัจจุบันไงที่ไหนได้อยู่กับอดีตมั่งอนาคตมั่งฟุ้งไปฟุ้งมาฟุ้งไปฟุ้งมาโสดาบันใช่ไหมจะอยู่กับอดีตอนาคตกระเด็นไปกระเด็นกระเด็นไปกระดอนมากระเด็นไปกระดอนมาเงี้ยมันก็เลยฟังเทศไม่รู้เรื่องต้องมาเราเลยอยู่ปัจจุบันเลยพอครูพูดอย่างนี้เอาให้ได้ประโยชน์เลยบรรลุธรรมท่ามกลางแสดงธรรมตุ้มให้บริบูรณ์ศรัทธาบริบูรณ์แล้วก็ทีนี้ทำใจในใจได้คราวนี้ก็มันจะไปโลดมีสังวรนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวละสังวรระวังมีสติความรู้สึกตัวที่จะ
ศรัทธาไม่บริบูรณ์นิโยนิโสมนสิการไม่บริบูรณ์
ครับ
ทำใจในใจไม่บริบูรณ์อย่างจริงจริงตาหูจมูกลิ้นกายใจที่จะกระทบพร้อมมาเลยทุกอย่างที่จะครบภายนอกภายในนะครบโลกครบอัตตา
หลังจากฟังเทศไปแล้วใช่ไหมมีสติสัมปชัญญะเอ้ยอันนี้กิเลสนี่ต้องลดแล้วเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายนะครับปัจจุบัน
นั่นแหละจะครบบริบูรณ์มิตรวังละตาหูจมูกลิ้นกาย
ครับ ธรรมวิจัยตูมตรงนั้นเลยนะใกล้บรรลุธรรมไปสู่วิชาวิมุตติแน่นอนเลย 100% เต็มที่เป๊ะ